ศรีราชาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง นี่ มีบ่ตรงแข็งข้างนะ ใบย่านางนะคะ เก็บใบย่านางไปแกงหน่อไม้เดี๋ยวลงเก็บใบย่านางนั่นขาดนี่ รูดเลยนะคะเนาะ ธรรมชาติล้วนๆเนาะค่ะเนาะอีหยังกับธรรมชาติ
ไม่อย่านั่งอยู่ข้างนอก
นี่มาเก็บใบย่านางค่ะใบย่านางไปแกงหน่อไม้เพื่อนๆนะคะเนาะเขาป่านะคะนะนี่ ค่ะยางใบย่านางค่ะมาเก็บใบย่านางกัน นะ อันนี้เกิดเองเลยเนาะเกิดเองเขาไม่ต้องจะไปถ่ายที่ ตัดหน่อไม้ด้วยเนาะค่ะเนาะแกงหน่อไม้แซ่บๆเลยมื้อนี้กินกับน้องสาว ฮะ กินกับโอ้ย คิดฮอดบ้านคิดฮอดสมัยตอนอยู่นั่งน้อยๆเนาะค่ะโอ้คุณนะแม่นวัดตัวนี้นี่น้องแขกเนาะนี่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 โอ้ยพี่น้อง เครือนี่ คุณนะ นี่ ศรีราชาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง นี่ มีบ่ตรงแข็งข้างนะ ใบย่านางนะคะ เก็บใบย่านางไปแกงหน่อไม้เดี๋ยวลงหน่อไม้ด้วยอย่างด้วยแกงแบบแซ่บๆเรื่องสีแกงสู้พี่น้องกินเนี่ยน้องสาวนะคะนะ ป๊าดอากาศดีคักเลย เก็บใบนางเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่ได้ใบยานาง
เก็บใบย่านางค่ะใบย่านางไปแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้แซ่บๆ แกง ค่ะยัง ค่ะยังเก็บใบย่านางนั่นขาดนี่ รูดเลยนะคะเนาะ ธรรมชาติล้วนๆเนาะค่ะเนาะอีหยังกับธรรมชาติโอ้คุณนะแม่นวัดตัวนี้นี่น้องแขกเนาะนี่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 โอ้ยพี่น้อง เครือนี่ คุณนะ
ไม่อย่านั่งอยู่ข้างนอก
นี่มาเก็บใบย่านางค่ะใบย่านางไปแกงหน่อไม้เพื่อนๆนะคะเนาะเขาป่านะคะนะนี่ ใส่เครื่องเยอะๆเอาแวะกินน้ำน้องหน่อยด้วยจ้าเพื่อนๆน้องบ่แม่นน้องเบนขึ้นไล่แล้วมั้งเนี่ย10 โมง นี่ค่ะ ป๊าดนี่ป๊าดถือนะ บรรยากาศ อากาศดีมากเลยค่ะแต่ว่าอากาศหักร้อนเนาะค่ะแดดก็เลยร้อนเนาะค่ะเพื่อนๆคนนะโอ้ย โมเมนต์เนาะโอ้ย เอาไปพิษเอาไปพิษเลยนะ เนาะค่ะเนาะโอ้ สุดยอดเลยค่ะ ใช้หลายๆที่ได้เขียวก็ชุ่มแล้วนะคะข้างนอกก็เป็น มันเนาะค่ะเนาะปลามันน้องสาวนะคะนะ ป๊าดอากาศดีคักเลย เก็บบาดหน่อไม้ด้วยอย่างด้วยแกงแบบแซ่บๆเรื่องสีแกงสู้พี่น้องกินเลยค่ะ เก็บใบยะนาง อันนี้แบบเพิ่นขึ้นเองแม่นบ่ป๊าดถึงนะ บรรยากาศ อากาศดีมากเลยค่ะแต่ว่าอากาศหักร้อนเนาะค่ะเนาะแดดก็เลยร้อนเนาะค่ะเพื่อนๆคนนะโอ้ยอาดหน่อไม้ด้วยอย่างด้วยแกงแบบแซ่บๆเรื่องสีแกงสู้พี่น้องกินเลยค่ะย่านางเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่ได้ใบยานาง
เก็บใบย่านางค่ะใบย่านางไปแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้แซ่บๆ แกง ค่ะยางใบย่านางค่ะมาเก็บใบย่านางกัน นะ อันนี้เกิดเองเลยเนาะเกิดเองเขาไม่ต้อง เห็นตามป่านะคะธรรมชาติล้วนๆเลยเอ้า นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่อีกนะคะโอ้ป่าหาเห็ดนะคะ
อยู่ข้างนอก เขามาหา
เขามาหาเห็ดเพื่อเห็ดนะคะซองหาเห็ดพี่น้อง ซองหาเห็ดดาดหน่อไม้ด้วยอย่างด้วยแกงแบบแซ่บๆเรื่องสีแกงสู้พี่น้องกินเลยค่ะมัน คุณนะโอ้อากาศดีมากเลยบรรยากาศสุดๆสุดๆเลยค่ะ สงสัยจะได้ง่ายมาอยู่น้องสาวนะคะนะ ป๊าดอากาศดีคักเลย เก็บไปปลูกหรอกเนาะ พูนน้ำป๊าดนี่นี่ประแมนบ่ โอ้ยคือลมเย็นดีแท้เนาะ อันนั้นโอ้ย คิดฮอดบ้านคิดฮอดสมัยตอนอยู่นั่งน้อยๆเนาะครับไปค่ะเด้อนี่ เก็บใบย่านาง ไปแกงหน่อไม้ เนาะค่ะเนาะ เขาป่า มัน คุณนะโอ้อากาศดีมากเลยบรรยากาศสุดๆสุดๆเลยค่ะ สงสัยจะได้ง่ายมาอยู่
ไม่อยากนั่งอยู่ข้างนอก
นี่มาเก็บใบยะนางค่ะใบยะนางไปแกงหน่อไม้เพื่อนๆนะคะเนาะเขาป่านะคะนะนี่ บายค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะใบยะนางค่ะมาเก็บใบยะนางกัน นะ อันนี้เกิดเองเลยเนาะเกิดเองเขาไม่ต้องขาดหน่อไม้ด้วยอย่างด้วยแกงแบบแซ่บๆเรื่องสีแกงสู้พี่น้องกินเลยค่ะอันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะเขาขึ้นของเขาเองตามป่า ก็เลยเดินเก็บตามป่านี่ก็แม่นเบิดเลยนี่เนาะ ป๊าดใบยะนาง ป๊าดถึงนะ บรรยากาศ อากาศดีมากเลยค่ะแต่ว่าอากาศหักร้อนเนาะค่ะเนาะแดดก็เลยร้อนเนาะค่ะเพื่อนๆคนนะโอ้ยโอ้ปลาหาเห็ดนะคะ
อยู่ข้างนอก
เขามาหาเห็ดเพื่อเห็ดนะคะซองหาเห็ดพี่น้อง ซองหาเห็ดจะถ่ายเป็นช่วง ช็อตช็อตช็อตไปนะคะเนาะถ่ายปลาไทยนั่นนะคะเนาะไม่เด้อ จะแกงหน่อไม้สู้พี่สู้น้องกินนะคะเนาะ
แม่นมา
แม่นไว้ก่อน นี่อะไรกันนะ
เท้าเขียวแดงๆ
เออ นี่ไปปลูกหรอกเนาะ พูน้ำปลา นี่
เท้าเขียวขึ้นไป
แม่นบ่ โอ้ยคือลมเย็นดีแท้เนาะ อันนั้น
ไม่อยากนั่งอยู่ข้างนอก
นี่มาเก็บใบยะนางค่ะใบยะนางไปแกงหน่อไม้เพื่อนๆนะคะเนาะเขาป่านะคะนะนี่ หนึ่งป้าดถึงนะ บรรยากาศ อากาศดีมากเลยค่ะแต่ว่าอากาศหักร้อนนะคะเนาะแดดก็เลยร้อนนะคะเพื่อนๆคนนะโอ้ยบายค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ป้าดถึงนะ บรรยากาศ อากาศดีมากเลยค่ะแต่ว่าอากาศหักร้อนนะคะเนาะแดดก็เลยร้อนนะคะเพื่อนๆคนนะโอ้ย อันนี้ป่ามันจ้านะคะนะ ป่ามัน คนนะคะพี่น้องมีมะพร้าวด้วยต้นมะพร้าวแล้วก็มี อันนี้ป่ามันจ้านะคะนะ ป่ามัน คนนะคะพี่น้องมีมะพร้าวด้วยต้นมะพร้าวแล้วก็มีโอ้คุณนะแม่นวัดตัวนี้นี่น้องแขกเนาะนี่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 โอ้ยพี่น้อง เครือนี่ คุณนะ โอ้ปลาหาเห็ดนะคะ
อยู่ข้างนอก เขามาหา เขามาหาเห็ด
เขามาหาเห็ดเพื่อเห็ดนะคะซองหาเห็ดพี่น้อง ซองหาเห็ดไปหา นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นจะออกน้องแขกต้องมาเบิ่งดูๆเด้อเนาะเธอว่าเห็ดปวกเคยเก็บบ่ โอ้ย คิดฮอดบ้านคิดฮอดสมัยตอนอยู่นังน้อยๆเนาะค่ะเป็นใส่เครื่องเยอะๆมาแวะกินน้ำน้องหน่อยเด้อจ้าเพื่อนๆน้องบ่แม่นน้องเบนขึ้นไล่แล้วมั้งเนี่ย10 โมง นี่ค่ะปาดนี่ เก็บใบยะนางนั่นขาดนี่ รูดเลยนะคะเนาะ ธรรมชาติล้วนๆเนาะค่ะเนาะอีหยังกับธรรมชาติเก็บใบยะนางนั่นขาดนี่ รูดเลยนะคะเนาะ ธรรมชาติล้วนๆเนาะค่ะเนาะอีหยังกับธรรมชาติมัน คุณนะโอ้อากาศดีมากเลยบรรยากาศสุดๆสุดๆเลยค่ะ สงสัยจะได้ง่ายมาอยู่น้องสาวนะคะนะ ป๊าดอากาศดีคักเลย เก็บใบยะนางนั่นขาดนี่ รูดเลยนะคะเนาะ ธรรมชาติล้วนๆเนาะค่ะเนาะอีหยังกับธรรมชาติย่านางเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่ได้ใบยานาง
เก็บใบย่านางค่ะใบย่านางไปแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้แซ่บๆ แกงน้องสาวนะคะเนาะ ป๊าดอากาศดีคักเลย เก็บมัน คุณนะโอ้อากาศดีมากเลยบรรยากาศสุดๆ สุดๆเลยค่ะ สงสัยสิได้ง่ายมาอยู่เฮ้ยจะไปถ่ายที่ ตัดหน่อไม้ด้วยเนาะค่ะเนาะแกงหน่อไม้แซ่บๆเลยมื้อนี้กินกับน้องสาว ฮะ กินกับน้องสาวนะคะเนาะ ป๊าดอากาศดีคักเลย เก็บ
ไม่อย่านั่งอยู่ข้างนอก
นี่มาเก็บใบยะนางค่ะใบยะนางไปแกงหน่อไม้เพื่อนๆนะคะเนาะเขาป่านะคะเนาะนี่ เก็บใบยะนางนะคะนี่ รูดเลยนะคะเนาะ ธรรมชาติล้วนๆเนาะค่ะเนาะอีหยังกับธรรมชาติในรอบจักปีเลย30 ปี40 ปีแล้วมั้งบ่ได้เข้าป่านี่เนาะค่ะเนาะ ตาได้เด่นน้ำแข็งหน่อย แม่นวะอันนี้นี่ก็แม่นนี่อย่าไปถ่ายเป็นช่วง ช็อตช็อตช็อตไปนะคะเนาะถ่ายปลาไทยนั่นเนาะค่ะเนาะใบยะนางเนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่ได้ใบยานาง
เก็บใบยะนางค่ะใบยะนางไปแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้แซ่บๆ ในรอบจักปีเลย30 ปี40 ปีแล้วมั้งบ่ได้เข้าป่านี่